มื้อนี้วันดีครับพี่น้องมื้อนี้พี่ปูนะครับสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมพี่สาวนะครับคนสวยนะครับ เพื่อนมื้อนี้ได้สั่งดินจากเพื่อนนะครับ ดินปลูกกับเพื่อนนะครับ เป็นดินปลูกอย่างดีนะครับผู้ใดที่เบิ่งคลิปผมหลายๆ
ค่ะ
EP ก็จะเห็นนะครับโลโก้ดินนวลเนาะพี่เนาะ
แม่นค่ะ
นะครับ ผมเคยไปรีวิวเคยไปถ่ายส่วนผสมต่างๆแล้วนะครับ แต่ว่ามื้อนี้ ติดใจดินเพิ่น นี่ครับถามมาเลยว่าผมสั่งมันจากเทียแล้ว <laughs> ใส่ดีเนาะพี่เนาะนะครับ
ค่ะ
สั่งกับเพิ่นหลายเทียแล้วมื้อนี้ครับวันโอกาสดีครับมื้อนี้ได้สั่งดินเพิ่นประมาณ30ถุงนะครับมื้อนี้จะมาปลูกรอบว่าคันนี้ปลูกเมลอนนะครับวันนี้รอบนี้ก็จะปลูกพวกมะเขือมะพริกนะครับคอยติดตามกันไปมื้อนี้เป็นของนายกนะครับมื้อนี้ก็ได้สั่งดินจากเพิ่นเอาพี่ดินเท่าขายยังไงครับพี่บอกก่อนเขาเลยครับพี่
ค่ะ ก่อนอื่นเนาะค่ะ ก็ต้องขอบคุณน้องเอกเนาะค่ะที่
โอ้ครับผมครับ
ใช้บริการดินของเราตลอดเนาะค่ะ
ใส่บริการดูอีหลีครับพี่น้องครับ
ก็ดีใจค่ะคนเฮ็ดก็ดีใจว่าน้องเอกก็สั่งอย่างต่อเนื่องเนาะค่ะสั่งดินเราบ่ว่าจะปลูกหยังก็ยังคิดฮอด
ครับ อืม อืม ครับ อืม
ดินนวล
ครับ
บ่ลืมดินนวลเนาะค่ะก็ต้องขอบคุณน้องเอกนะคะ
ครับ
ก็ส่วนผสมของเราก็ยังคือเก่าค่ะ ส่วนผสมโดยมากก็จะเป็น
ส่วนผสมคือเก่าเนาะ
วัสดุจากอินทรีย์
ครับผม
บ่ว่าจะเป็น ใบไม้หมัก
ครับ
เนาะค่ะ แล้วก็เค้กอ้อย อันนี้หัวใจของเราเนาะค่ะถ้าอยากเบิ่งรายละเอียดว่ามีอิหยังแหน่วิธีการเฮ็ดแบบใดกลับไปเบิ่งคลิปเก่า
อืม ครับ เออ
ดีกว่าเนาะค่ะจะง่ายกว่า
เอาสิ พี่เดี๋ยวพี่น้องเขาสิพี่น้องเขาทั้งร้อยนี่ผมเชื่อเลยว่าทั้งร้อยบ่กลับไปเบิ่งแน่นอน
อ้าวเต้
พี่ฝากเลยเอาพี่ฝากเพจเลย
ฝากเลยนะคะฝากเลย
ครับฝากช่องเฮามีช่องทางในการติดต่อแบบไหนพี่นั่นเลย
ค่ะก็ขอฝาก
เดี๋ยวผมแปลให้
ฝากช่องเนาะค่ะ ช่อง YouTube ของบ้านสวนทรัพย์เพิ่มพูนนะคะ
ครับ ครับ
ซึ่งเราก็จะมีคลิปแล้วก็วิธีการเฮ็ดดิน
ครับ
แล้วก็วิธีการเฮ็ดปุ๋ยน้ำวิธีการปลูกผักเนาะค่ะ
อืม ขออนุญาตนะครับเด้อ
แบบ สูตรของบ้านสวนของเราเนาะค่ะ
ครับพี่บอกไปเลยพี่บอกไปเลยครับผม
ค่ะซึ่งก็จะเป็นสูตรที่เฮ็ดแบบปลอดสารเนาะค่ะ
นี่ครับพี่น้องครับอันนี้ใส่หลายเที่ยแล้วนะครับถึงติดใจอันนี้ผมบ่แม่นว่าหม้องอื่นบ่ดีนะครับพี่น้องหม้องอื่นก็ดีแต่ว่าหม้องนี้นี่ติดใจบ่แม่นว่าเฮาเว้าเอาใจกันเองเด้นะครับแต่ว่า ใส่แล้วพี่น้องก็ลองเอามาใส่เบิ่งนะครับผมนี่ก็ปลูกต้นไม้คือกันนะครับลองเอามาใส่เบิ่งแล้วบ่ว่าจะเป็นกับเมลอนนะครับในชุดแรกที่เคยปลูกนะครับงวดนั้นก็ได้ดินเนี่ยเพิ่นมาปลูกมาบำรุงเบิ่งก็ถือว่าโอเคพี่น้องดินมีความร่วนซุยที่ดีพี่น้องครับอันนี้บ่ได้เว้าเป็นเด้พี่น้องครับผมบีบให้เบิ่งก็ได้นะครับถ้าดินปกติเฮานะครับถ้าเฮาเอามาใส่นะครับถ้าเรากำแล้วนะครับมันจับโตเป็นก้อนครับแปลว่าถ้าโดนน้ำนะครับพี่มีน้ำบ่ นะครับผมขออนุญาตน้ำเลย
ค่ะ
นะครับเดี๋ยวสิให้พี่น้องได้เบิ่งเลยว่าเป็นหยังดินของเพิ่นดีแบบใดนะครับเนาะเดี๋ยวสิว่าพวกผมจกตาเนาะ นะครับเป็นหยังคือว่าดินเพิ่นดีนะครับขออนุญาตพี่ครับเทใส่มือผมเลยพี่โอ้ครับเทใส่มือเลยนะครับ เทใส่มือเลยพี่เทใส่มือเลยโอเคพี่น้องสังเกตเบิ่งครับถ้าดินนะครับ นะครับบ่มีคุณภาพเวลาเรารดน้ำใส่พี่รดน้ำใส่ก็ได้ครับรดน้ำใส่นี่เลย พี่น้องสังเกตเบิ่งครับ ดินนะครับเวลาเรารดน้ำลงไปนะครับ ดินมีความซึมโตที่ดีนะครับบ่ต้องห่วงเลยว่าเวลาเราไปปลูกต้นไม้นะครับ จะเกิดรากเน่าเกิด รากโคนเน่าบ่ต้องห่วงครับพี่น้องครับบอกเลยว่าปลูกหน้าฝนแบบนี้นะครับเอาไปใส่กับพืช บอกเลยว่าระบายน้ำได้ดีนะครับ ไนโตรเจนนะครับในดินก็สิเฮ็ดให้ต้นไม้ได้ใหญ่ใหญ่ได้เร็วครับพี่น้องครับแล้วก็ส่วนผสมเพิ่นนะครับ ที่ผมเคยไปทายเนาะพี่น้องเนาะนะครับส่วนผสมเพิ่นแต่ละอย่างนี่บอกเลยว่า ครบแก้วเลยเนาะพี่เนาะถ้าอาหารครบแก้วเลยแต่มันเฮาก็อาหารครบหาหมู่ เนาะนะครับเนาะพี่เนาะแต่ว่าบอกเลยว่าดินมีความดีนะครับ เพราะว่าก็อยากรีวิวให้เพิ่นหลายเที่ยแล้วนะครับมื้อนี้เพิ่นก็ได้มาส่งก็ให้เห็นเลยนะครับให้เพิ่นได้เบิ่งเลยนะครับข้อเสียน่ะผมบ่รู้ดอกพี่น้องแต่ว่าใส่แล้วนะครับก็ถือว่าดีนะครับต้นไม้เฮาใหญ่ใหญ่เร็วใหญ่ดีพร้อมนะครับ เอาฝากพี่น้องไว้นำครับแบรนด์นี้ครับพี่
ดินนวลนะคะจากบ้านสวนทรัพย์เพิ่มพูนค่ะ
ดินนวลเนาะ ครับพี่ให้เบอร์โทรไปก่อนคือ
เบอร์โทรอยู่ในถุงนี้เนาะค่ะ
ครับผมเบอร์โทรครับ
ถ้าเหลียวบ่เห็นนะคะ
ครับ
0905149626 นะคะ
ครับ
หรือ 0818724644 ค่ะ
ดินเรามีความเหมาะสมกับพืชชนิดใดบ้างพี่
เหมาะเป็นพิเศษเนาะค่ะ ตามจริงปลูกได้ทุกอย่าง แต่ว่าความพิเศษก็คือเรื่องของการปลูกผักค่ะ
ครับผม
เพราะว่าอยู่สวนของเราปลูกผักปลอดสารพร้อมเนาะค่ะ
ครับผม
เป็นสูตรดินที่เราใช้เองเฮ็ดเอง
ครับ
แล้วก็ ยังใช้ปลูกผักได้อย่างต่อเนื่องค่ะ
ครับผมบอกเลยว่าพี่น้อง
ต้องลองเบิ่งค่ะ ต้องลองเบิ่ง
ต้องลองเบิ่งเพราะว่าผมพิสูจน์ให้พี่น้องเบิ่งแล้วว่าพี่น้องลองไปหาดินอยู่ชนิดใดก็ใส่ก็ได้พี่น้องลองเฮ็ดคือจังผมว่าเฮ็ดนะครับพาเฮ็ดเบิ่งนะครับ บอกเลยว่าถ้าดินดีนะครับ พี่น้องลักษณะดินนี่ดำแน่นอนนะครับเพิ่นหมักมีการพักหมักมันเรียบร้อยแล้วเนาะพี่เนาะ
ค่ะ
นะครับบ่แม่นว่าเอาส่วนผสมแต่ละอย่างบ่ได้มีการหมักแล้วเอามาร่วมกันนะครับที่ว่าพี่น้องเอาไปใส่งานก็สิเกิดเชื้อราแต่ว่าอันนี้หมักเรียบร้อยแล้วเนาะพี่เนาะ
ค่ะ มักแล้วค่ะ
นะครับเอาโอเคพี่น้องฝนตกนะครับฝากพี่น้องไว้นะครับ ดินนวลนะครับผม
ค่ะขอบคุณมาก ๆค่ะ
ขอบคุณครับผม
โอเค